Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
นี้เป็นวันเกิดของพี่เบส 14 ขวบแล้วอ่ะ เดี๋ยวร้อง Happy Birthday ให้พี่เบสหน่อยนะ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวเที่ยวที่สอง Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะพี่เบสอธิษฐานนั่นนี่ดูว่าหมวกให้พี่เบส <laughs> โอ้โห หมวกโพนี่อ่ะให้พี่เบสอธิษฐานก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเป่านะ นี่ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งอ้าวแม่ขวัญก็ขอให้พี่เบสนะ เป็นเด็กดี นะ เรียนเก่งๆนะลูกนะ สุขภาพแข็งแรงอ้าวพี่พอสนะอวยพรให้พี่เบสก่อน
เอา
ให้พี่เบสทำไม โอ้ยอย่าเพิ่งพอใจ ให้พี่เบสไง สุขภาพแข็งแรงป่ะพอสเรียนเก่งๆนะ โอเค Happy birthday to you เป่าเลย โอ้โห
ไม่ได้เป่า
โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะจุดจริงๆเอาพ่อผมจดให้ลูกหน่อยอ่ะโอ้ยังไม่ได้
แกมั่งกับ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะ
อันนี้อันนี้มั่งอันนี้มั่ง
อ่ะมาเอาใหม่ใหม่เขาจุดใหม่นะ นี่ไม่รู้ว่าวันเกิดใครวันเกิดพี่เบสไม่ใช่เหรออ่ะพี่บอสโอ้โหตายแล้วน้ำลาย โอ้โห เห็นน้ำลายแล้วแบบว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยเอาของขวัญให้พี่เบสกันนะเพราะแม่ขวัญสั่งซื้อมันแล้วล่ะ เนาะอ่ะพี่พอสนะให้ของขวัญเกิดวันเกิดอะไรพี่เบส
หาไม่เจอ
Transformer ไหนอะ
หาไม่เจอ
ยังหาไม่เจออ่ะพอใจให้อะไรพี่เบส
หอมแก้มหอมแก้ม
อ่ะหอมแก้มพี่เบสหน่อยอ่ะพี่พอสนะพี่พอสหอมแก้มพี่เบสหน่อยแล้ว
โอ้โหขนมปังอยู่
อ๋อ
กินอิ่ม
อ่ะพอไหนหอมพี่เบสยัง
ขนมปัง
เด้อ
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เอาขอหอมพี่เบสนะหอมพี่พอสรักพี่เบสไหมรักแค่ไหน รักแค่ไหน อ้าว มา
เป็นลิงละ
แล้วเรามากินเค้กกันดีกว่า นี่ดูนี่ดูเค้กของพี่เบสนะ อย่าเพิ่งพอใจอย่ามือทำอย่างนี้พอไปเอาชามมาใส่
ไปทำกันปะ
เอาชามมาใส่ไปเอาชามมาใส่ไปเอาชามมาใส่เร็ว
ไปชามกันปะ
ไป
เอาที่ออกอ่ะ
ก็อย่าเพิ่งสิเดี๋ยวแป๊บนึงเอาออกไป
เฮ้ย
เอาไปทิ้งถังขยะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดูอ้วน เอาไปทิ้งถังขยะ
ทิ้งขยะ
ให้พี่เบสตัดเค้ก หั่นโค้งอ่ะพี่เบสรู้จักไหม
มันจะจากหันเป็นแต่อย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โห นี่พี่เบส14แล้วนะจ๊ะ
น้องเบลนะ
14แล้วนะบอกพี่เบสพอใจ
อายุ3 ขวบ
พอใจพอใจคะบอกพี่เบส14แล้วนะ
แล้วนะ
ยังแจ๋ว
แจ๋วป่ะพี่เบสแจ๋วป่ะพอใจ นี่
14ยังแจ๋ว
พี่เบสกำลัง
ขอบคุณหน่อย ขอบคุณหน่อย
โอ้โหเป็นไง ฟิน ไหนพี่เบส ชิมสิเค้กอร่อยไหม
อร่อย อร่อยมาก
อันนี้เค้กอะไร
บราวนี่
เค้กบราวนี่อ่ะพอใจชิมหรือยัง นี่พอใจมีชิ้นที่มีคำว่าพี่ด้วยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมพอใจกินหรือยังอ่ะ
ขอจะเสร็จให้ดูนี่
เป็นไง
อากิ
เอาพี่พอไหนพี่พอชิมให้แม่ดูสิ ให้น้องมั่งให้น้องมั่ง โอ้โหมีทางขนมปังฟาร์มเฮาส์ดูนะ เนี่ย เป็นไง โอ้ฉันจะโอ้โหฟินฟินฟินเวอร์น่าฟินมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวให้น้องๆอันนี้เป็นวันเกิดของพี่เบสนะ ดู
เค้กมียาพิษ
เค้กมียาพิษอ้าว โอ้ตายแล้วทำยังไงดีฮะ
ท้องต้องไส้ออกมาทั้งหมด
เสียดายของที่กินไป โอเค ช่วงสถานการณ์โควิดนะเรา happy birthday กันอยู่ที่บ้านพอเนาะ สั่งอะไรมากินกันแค่นั้นพอ อะไรนะ ปะ
ปิดประตู
ปิดประตูโอเค พี่พอสทำไงก่อนฝากอะไรครับ ฝากอะไร ฝากกดติดตาม ให้พี่เบสพูดดีกว่า
เดี๋ยว
เต็มปากพี่เบสฝากอะไรดี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้น้องพอและน้องพอใจด้วยนะคะ
บ๊ายบายอ่ะพอใจบ๊ายบาย
พี่เบสด้วยเหรอ
พี่เบสด้วย
เอาพี่เบสด้วย
พี่บอสบ๊ายบายก่อน ดูนอนตายดูดิอืดอืดดื้อดื้อดื้อ